ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night มีฟุตบอลให้คอบอลได้ติดตามรับชมได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิม วันนี้ผมไปที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ เลือกเกมที่กรุงโรม โรม่าจะเปิดบ้านเจอกับเจนัว คู่นี้คิกออฟกันตีสองสี่สิบห้านะครับ เป็น matchday ที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนอื่นเลยนะฮะฝากเพื่อนๆ ฝากคอบอลไปด้วยนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกัน เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะสอบถามทัศนะเพิ่มเติมตามหน้าจอนี้ได้เลย แอท อี เอ เค เก้าเก้า ฝากคอบอลไปด้วยนะครับ มาเช็คความพร้อมทั้งคู่อันดับตารางคะแนนติดกันเลยนะครับ โรม่าอันดับ สิบ ยี่สิบสี่ แต้ม เจนัวอันดับที่ สิบเอ็ด มีอยู่ ยี่สิบสาม แต้ม ฟอร์มหลังของทั้งคู่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ โรม่าไม่แพ้ใครมา ห้า เกมติดต่อกันทุกรายการ ชนะ สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดบุกไปเสมอโบโลญญา สอง ประตูต่อ สอง ส่วนเจนัว ห้า เกมหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง <coughs> นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะปาม่า หนึ่งศูนย์ เกมแรกเจอกันที่บ้านของเจนัวเนี่ยเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ โรม่าพักหลังเนี่ยเกมในบ้านนี่ยอดเยี่ยมมากชนะในบ้าน ห้า เกมติดต่อกันนะครับ ส่วนเจนัว ห้า เกมเยือนหลังสุดก็ไม่แพ้นะครับ ชนะไป สาม แล้วก็เสมอไป สอง เกม วันนี้เนี่ยโรม่าเจ้าถิ่น <coughs> เน้นแน่นอนนะครับ เข้าไปเช็คตัวผู้เล่นในเกมรุกอยู่กันครบดีบาร่า ดอฟบิกนะครับอ่ะตัวมิดฟิลด์มีปาเลเดส เปเยกินี่ โคเน่ ริมสองฝั่งก็อาจจะเป็นตัวเดิมนะครับสเลมาเกอร์ เราก็รวมไปถึงอาเกรินโย เกมรับมันชินี่ แมตต์ฮูเมอร์ แล้วก็เอนดิก้าประตูเป็นสวีล่า ส่วนเจนัวนะครับ เกมรุกก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็จะมีทางด้านบินามอนตินำทัพเล่นร่วมกับเฟรนดูฟ แล้วก็ทอสปี้เป็นฟุตบอลที่ผมเชื่อว่าน่าจะสูสีสนุกนะครับ วันนี้ผมชอบไปที่โรม่าสั้นๆเลย เกมพักหลังดีมากโดยเฉพาะเล่นที่กรุงโรมนะฮะ ก็ลาโซที่เจอกันในศึกโรมดาร์บี้อ่าโรม่าก็ชนะได้ คือบอลกำลังกำลังได้ที่อ่ะผมว่าโรม่าแล้วก็ความคึกคักก็น่าจะอยู่ทางฝั่งของเจ้าถิ่น อาจจะเป็นเกมที่ต้องบอกว่าสู้กันสนุก อาจจะเหนื่อยสำหรับโรม่าแต่เชื่อว่าน่าจะเบียดได้นะครับ ซื้อใจเกมในบ้านของโรม่าเชื่อว่าน่าจะเบียดเอาชนะทางด้านเจนัวไปได้นะครับ เอกมะขาวถ้าเป็นศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ ชอบไปที่เจ้าบ้านหมาป่าโรม่า ส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไอแท็บแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ แฟรงก์เฟิร์ตในช่วงหลังเนี่ย สองเกมหลังตั้งแต่เบรกหนีหนาวมาชนะรวดนะครับ ชนะทางด้านซังบรี หนึ่งศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุด กดไฟบวกไป สี่หนึ่ง ส่วนทางด้านโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับสองเกมที่กลับมาลงเล่นในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยแพ้เลเวอร์คูเซ่น สองสาม แล้วก็นัดล่าสุดบุกไปแพ้โฮไซคิว สองประตูต่อสี่ มาวันนี้ผมชอบไปที่ ไอแท็บแฟรงก์เฟิร์ตครับ เกมกำลังดีแล้วก็ลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปด้วยสำหรับ ไอแท็บแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้ได้เล่นในบ้านน่าจะมีโอกาสเบียดเอาชนะทางด้านโบรุเซียดอร์ทมุนด์ไปได้เช่นกันนะครับสองคู่วันนี้นะครับค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night ชอบสองทีมเจ้าบ้านเกาโชชอบโรม่าส่วนบุนเดสลีกาชอบไปที่ ไอแท็บแฟรงก์เฟิร์ตนะครับพูดคุยสอบถามทัศนะเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับตามหน้าจอได้เลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ